สวัสดีครับ วันนี้มางานเลี้ยงครับ งานเลี้ยงเกษียณอายุราชการ สาธารณสุขของจังหวัดน่านครับ ร้านอาหารเรียนแก้ว
ไหนวะ
แม่ก็อยู่กับแม่ แม่นแล้ว บรรยากาศ ร้านอาหารเรียนแก้ว วันนี้มากินเลี้ยงที่นี่นะครับ บริเวณด้านในนะครับ อันนี้ก็เตรียมโต๊ะ <laughs> นี่ ม่วนเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ รอ แขกเนาะรอแขกที่ เกษียณอายุราชการวันนี้นะครับ มาร่วม งานในวันนี้นะครับ
ไปเลยลงมาอย่างนั้น
ร่วมงานก็มากันเยอะแล้วนะครับเริ่มมาทยอยมาลงทะเบียนกันแล้ว
โอ้ไปว่าอากาศนี่
<laughs>
ผมมาปัญญาวา
นี่ครับบริวารด้านในก็เริ่มมีแขกเริ่มทยอยมา ทยอยเข้ามากันบ้างแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้ที่เกษียณอายุราชการปีนี้นะครับ
ไปได้แล้ว
ไปได้ละ โยกรองเท้าละ
ฟังไว้กะฟังไว้กะ
พุดลงไม่หมดได้แล้ว
น่ากะฟังไว้กะ
พ่อจะได้ห้องที่กินได้ มาเดี๋ยวนี้มันใจดีละ มันกำมาคุยละ
แต่ก่อนมันยกอีก
มันยกอีกไง
มาเดี๋ยวนี้มันมา
พี่เฝ้ารอเจ้า แม่เมาพี่ก็มองวันคืนใดไม่เห็นหน้าน้องพี่ก็จ้องดาวเดือนแสงนั่นแหละนา สาวงามตาเจ้าเอ๋ยสาวงามตาเจ้าเอ๋ย น้อง มาลาแม่ตาหวานจำเชิญ แรงหวาน มีแต่เราโชคา จำจากการตายากยากยากหาจะได้เจอ เฝ้าคิดถึงเธอใจพร่ำเพลอและอาวรณ์โอ้แม่ อาวรณ์ไม่รอ เจ้า ตัวพี่รักน้องไม้ปองแม่ผู้เดียวไม่แลเลี้ยวมา พี่นี่เบาพอเจ้า แม่เงาพี่ก็มองวันคืนใดไม่เห็นหน้าน้องพี่ก็จ้องดาวเรือนแท้ แม่นาง สาวงามตาเจ้าเอ๋ยสาวงามเจ้า เอาแฮมก็เอาแฮมเอาแฮม คิดอันใดหวังได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ไม่ลูกไม่หลานก็คือว่านอนสอนง่ายให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนเนอรักษาสุขภาพ ให้แข็งแรงสมบูรณ์ไม่ได้มาปะปะมาพบกันกูปีกูปีเนอเจ้า สาธุสาธุ แล้วก็แม่จะว่าอย่างปัจจุลี ป้าบอกว่า